สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลอยู่ที่อำเภอไชยาหาดแหลมโพใช่ไหมคะ
โพค่ะ
หาดแหลมโพนะคะ ทุกคนใครอยู่แถวสุราษฎร์คะวันนี้อาจารย์มาพุมเรียงเขาเรียกพุมเรียง
ตำบลพรมเรียงค่ะ
พรม
ยำไข่แมงดา
แมงดานะคะ นี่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 นะคะ
แล้วมีหอยชักตี
นี่นะคะ ดูของแปลกนะคะ อันนี้คือแมงดาต้มเหรอคะ
ค่ะ
นี่นะคะ แมงดาแมงดานะคะ ทุกคน นะคะ นี่นะคะ ตัวเบ้งเป้งเลยเพิ่งเคยเห็นนะคะเขาทานเหมือนปูเลยเหรอคะคุณแม่คุณพี่
ทานไข่มันค่ะ
อ๋อทานไข่เขา
ไข่ยำไข่แมงดา
ยำไข่แมงดาพวกเรารู้จักกันไหมเนี่ยอาจารย์เปิ้ลอยู่สุราษฎร์นะคะเนี่ยนะคะอาจารย์เปิ้ลอยู่สุราษฎร์นะคะ
ไม่ขายอยู่นี่เนาะ
นี่นะคะ แมงดาเขาบอกว่าคุณพี่บอกว่าทานไข่เคยเห็นแต่ที่โคราชเขาจะเอาแมงดาตัวเล็กๆไปทำน้ำพริก
อันนั้นแมงดาน้ำพริก เนี่ยไข่มันอยู่
ไหนนะคะเนี่ย
นี่ไข่เห็นไหมเนี่ยไข่นี่ค่ะ
นะคะ
นะ
อ๋อไข่แมงดาอ๋อทานไข่แมงดาโอ้ไข่ตัวเท่าไหร่คะนี่
เรามีไข่อยู่ข้างในค่ะทานไข่ 150
โอ้ตัวละ150 บาทนะคะ
ค่ะ
โอ
แล้วก็มีหอยชักตีนค่ะหอย
้ เดี๋ยวลองถามดูซิว่ามีใครอยากลองทานไหมจะซื้อลองไปให้เขาทานดูนะคะ
เอาไปแยกน้ำยำได้ค่ะอันนี้ไม่เสีย
เอาออกไปแล้วก็ไปใส่น้ำยำอย่างเงี้ยเหรอคะเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะแยกน้ำยำ ไม่ก็มันมีมะม่วงมีเครื่องยำต่างหากค่ะ
อ๋อเขาต้องเอาไปยำไปน้อยอาจารย์คิดว่าเขาแกะกินเล่นได้เลยค่ะแหมอาจารย์ก็เฉยๆนะคะ อันนี้คืออะไรคะข้าวยำนะคะ
อันนี้ขยำขนมจีนค่ะ
ข้าวยำขนมจีนนะคะ
มีหอยแครงลวก
อันนี้อำเภอไชยานะคะ ทุกคนนะคะอำเภอไชยานะคะ หอยแครงแล้วก็นี่หอยอะไรคะเนี่ย
หอยชักตีนค่ะ
หอยชักตีนนะคะพี่เคยกินแมงดาไหม พี่เคยกินไหม
อ๋อ มันไอ้นั่นไงยำไข่แมงดา
น่ายำไข่แมงดาเห็นไหมคุณพี่บอกนี่ อันนี้หอยชักตีนนะคะ หอยชักเท้านะคะ เดี๋ยวจะว่าจะพูดไม่เพราะนะคะ หอยชักเท้านะคะ รู้จักแต่ไม่ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ นี่เห็นไหมคะ เรา อาจารย์กำลังจะบอกว่าถึงแม้เราจะป่วยเนาะเราจะป่วยเป็นโรคไตกันถูกไหมคะ เพจอาจารย์ก็คงจะไม่ให้แค่ให้เราแค่มารู้เรื่องอาหารอย่างเดียวหรอกเราต้องรู้ว่าในวันที่เราจะต้องเดินทางออกไปข้างนอกเนี่ย เราเห็นอาหารอยู่ตรงหน้าเนี่ย อันไหนกินได้กินไม่ได้ อันไหนกินได้กินไม่ได้ กินได้ไหมกินได้เท่าไหร่ กินได้ไหมกินได้เท่าไหร่ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือสิ่งสำคัญคือ เพราะว่า เราจะต้องรู้จักและเข้าใจอาหารนะคะ เข้าใจอาหารขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวแวะมาเที่ยวนะคะ รู้จักแล้วก็ต้องเข้าใจอาหารนะคะ แหมนะคะ อันนี้อาจารย์เปิ้ลอยู่ที่ริมทะเลเขาเรียกว่าอะไรนะวี พุมเลียงเรียกไม่ถูกสักทีนะคะเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่านี่คืออำเภอไชยานะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ นี่นะคะ นี่ นะคะ อาจารย์เที่ยวเก่ง <laughs> คุณพี่แบบโอ้ยนะคะทำงานมาตลอดชีวิตนะคะ รับราชการมา 27 ปีก็ไม่ค่อยได้เที่ยวเลยนะคะเนี่ยนะคะ บอกเลยว่า โอกาสที่จะเที่ยวนี่ตั้งแต่ลาออกนี่แหละค่ะถึงได้เที่ยวนะคะเหมือนคนเที่ยวเก่งเลยใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยตัวอาจารย์จะไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนกับเขาหรอกค่ะทำแต่งาน แต่ว่าแหมครั้งนี้ขอเถอะพี่ขานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะโอ้โห อาจารย์ขาหนูฟังอีกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าที่ ภูมิเรียงภูมิเรียงคือหมู่บ้านเหรอคะ หมู่บ้านภูมิเรียงนะคะแล้วก็โอ้โหดูทะเลนะคะทุกคนนะคะเที่ยวให้สนุกนะคะแสดงจริงเลยอาจารย์มา เขื่อนไม่ได้ยังไม่ได้ไปเขื่อนเลยค่ะนี่สวยไหม ว้าวนะคะสวยมากเลยสวยมากเลยเห็นไหมทุกคนนะคะ นะคะ นะคะอาจารย์เมาสุรา อาจารย์มาสุราษฎร์นะคะอาจารย์มาสุราษฎร์นะคะ นี่นะคะมากับคุณยายๆนะคะมากับคุณยายๆนะคะ คุณยายนี่สุราษฎร์ธานีเราอยู่ที่ไหนกันคะคุณยายคะ
อำเภอภูมิเรียงค่ะ
อำเภอภูมิเรียง
ค่ะอำเภอภูมิเรียงเป็นทะเลน้อยค่ะเขาเรียกทะเลเล็กทะเลน้อย
ทะเลเล็กทะเลน้อยค่ะ
จะเป็นทะเลจริงค่ะ
หมู่บ้านหรือเปล่ายาย
เป็นอำเภอ
เป็นอำเภอเหรออ๋อแต่อยู่ใกล้อำเภอไชยาเหรอ
ใช่ อำเภอไชยา
บ้านภูมิเรียง
หมู่บ้านภูมิเรียง
อำเภอไชยาค่ะคุณยายของอาจารย์มั่วค่ะคุณยายเปาะนะคะ
อำเภอไชยาใช่ จะมีไข่แมงดามีปูมีอะไรเยอะมากเลยค่ะ
มีไข่แมงดาตัวเบ้อเร่อเลยนะสวยไหมสวยไหมโอ้โหพวกเราค่ะ เห็นไหมคะแม่เนาะจะให้แต่มาสอนอาหารกันเนาะจะไม่ให้กันเที่ยวได้เลยหรือนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญนะพวกเราต้องเที่ยวให้ได้ความรู้หมายความว่ายังไงหมายความว่าเวลาที่เรามาท่องเที่ยวแบบเนี้ย เราเป็นนักสืบ ทำตัวเป็นนักสืบค่ะทุกคนนะเป็นโรคไตก็ใช่ว่าจะอยู่แต่บ้านเนาะโอ้โหน่าเบื่อใช่ไหมไปมั่งลูกพาไปเที่ยวนะปาวาดพระธาตุชัยยาใช่ไหมเคยพระธาตุชัยยาใช่ไหมคะมากับเขาไข่เค็มชัยยากินได้ไหมกินไม่ได้แต่ดูได้นะคะณวันนี้จันเปิ้ลก็กินไข่เค็มชัยยานะคะตะกี้นี่ไม่เค็มเลยนะคะไม่เค็มเลยแล้วก็กับข้าวคุณพี่เขาทำกับข้าวใต้ๆอร่อยมากเลยค่ะทุกคน นะคะซึ่งพี่เขาไม่ได้ทำใส่ผงชูรสนะคะเขาเป็นคุณพี่ไปเป็นพยาบาลนะคะเขาก็ ทำกับข้าวให้อาจารย์นะอะไรคั่วกลิ้งก็ไม่ใช่เขาเรียกอะไรไม่ใช่คั่วกลิ้ง เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะคะอร่อยมากเลยมันเหมือนยายที่คั่วๆเนี่ยเขาเรียกอะไรผัดไต ที่แห้งๆอ่ะแกงไตปลาคั่วอร่อยมากนะคะแกงไตปลาคั่วอร่อยมากแล้วก็ แกงเหลืองนะคะ มีกุ้งอาจารย์ก็กินไป2ตัวเล็กๆนะคะแล้วก็มีปูนะคะเห็นไหม เรามาที่นี่นะคะเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องการกินเราก็มากินบรรยากาศกันเห็นไหมสวยไหมโอ้ยนะคะสวยจริงๆทุกคน นะคะพรุ่งนี้มาเขื่อน ไหมคะมาถึงเขื่อนแล้วต้องไปล่องแพค่ะพรุ่งนี้อาจารย์เปิ้ลจะไปล่องแพตอนแรกว่าจะไปวันนี้แต่ว่าน่าจะไม่ทันนะคะทุกคนเพราะว่าเขาบอกว่ามันเย็นค่ำแล้วนะคะคุณพี่เขาก็เลยพาเรามานั่งเล่นตรงนี้อากาศดีนะคะอาจารย์เที่ยวเก่งนะคะไม่เคยในชีวิตนะคะเคยเที่ยวแต่เด็กๆนะคะ ตอนอายุประมาณ20ต้นๆมั้งแต่พอหลังจากทำงานตั้งหลังจากรับราชการนะคะก็ชีวิตการท่องเที่ยวก็แทบจะหายจากชีวิตอาจารย์ไปเลยนะคะเพราะว่า ทำงานไปก็คือเวลาเที่ยวก็คือเวลาที่ไปทำงานต่างจังหวัดเท่านั้นเองไม่ได้ว่าตั้งใจไปเที่ยวแบบนี้หรอกแต่เนี้ย พอเราออกมาแล้วพวกเราก็เหมือนกันนะคะทุกคนนะคะอาจารย์อยากให้พวกเรามีความสุขในการใช้ชีวิตหมายความว่า อยากไปไหนก็ได้ไปเนาะอยากไปไหนก็ได้ไป แล้วก็เลือกกินเลือกอยู่เอาจะเป็นไตระยะที่เท่าไหร่ถ้าเรารู้จักการกินการอยู่อาจารย์ว่ามันไม่ได้ เป็นปัญหาเลยนะไม่ได้เป็นปัญหาเลยเราอาจจะคิดไปเองเฉยๆว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นโรคไตแล้วเนี่ยเราจะต้องโน่นนี่นั่นกินยาก ไปเที่ยวก็ต้องไปกินโน่นกินนี่ทำให้ไม่ค่อยอยากจะไปไหนจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้อง เราอย่าคิดแบบนั้นนะคะเราก็ไปได้มาได้แหละเนาะทุกคนนะคะดีใจจังเลยเจอไลฟ์สดอาจารย์พอดีขอบพระคุณนะคะคุณพี่นันทนาสวยทั้งคนสวยทั้งทะเลขอบพระคุณนะคะคุณพี่สายทองนะคะ อาจารย์มาเที่ยวภูเก็ตบ้างอยากไปเหมือนกันนะครั้งหน้าไปจะมีคนจะมีเราไม่รู้จักใครเนาะ <laughs> แล้วก็ไปพอดีว่าที่นี่รู้จักพี่บุญจันทร์นะคะที่เป็นพยาบาลอดีตเป็นท่าน เราท่านเกษียณอายุแล้วท่านก็พามาหาท่านนะคะเพื่อนของคุณแม่อาจารย์นะคะ นี่มาเขื่อนเนาะนี่ไปค่ะสวยแม่น่าดูไหม ตอนนี้พาเดินนะคะพาเดินนะคะ สวยนะทะเลเขาน่ะดูดิพวกเราดูเนี่ย นะคะ เขาเรียกว่าสุดลูกหูลูกตาเนาะโอ้โหธิดารัตน์แก นะคะธิดารัตน์นะคะถ้าไม่ได้ลาออกจากราชการไม่มีวันได้มาเที่ยวแบบนี้แน่นอนเพราะว่าทั้งทำงานส่วนตัวด้วยทำราชการด้วยนะคะแต่พอลาออกแล้วก็ยังมีเวลาบ้างนะคะ ทำงานกับพวกเราก็ดีได้มาเที่ยวด้วยนะคะทำงานอยู่กับพวกเราก็ดีเหมือนกันนะคะได้มีเพื่อน แล้วก็ได้มาเที่ยวด้วยนะคะสวยไหมสวยไหมนะคะ เป็นกำลังใจทุกคนนะใครอยู่ที่ไหนกันบ้างเนี่ยมีใครอยู่แถวนี้กันไหม มีใครอยู่แถวนี้กันไหมนะคะย้ำนะคะว่า คืออย่างนี้คือตัวอาจารย์เปิ้ลเนี่ยจะบอกนะว่านิสัยของอาจารย์นะเวลาที่จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ซึ่งไม่ค่อยจะได้ไปหรอกนะแต่พอได้ไปแล้วเนี่ยตัวอาจารย์เนี่ยนะคะก็จะ ชอบไปดู อาหารการกินของเขาพื้นเพของเขาที่นั่นนะคะอาจารย์ชอบดูไปต่างประเทศก็เหมือนกันนะก็ไม่ได้ไป <laughs> ก็ได้ไปมาเลเซียไปลาวไปญี่ปุ่นเกาหลี มาไปกี่ประเทศ 5-6 ประเทศมั้งนะคะ แต่พออาจารย์ไปแล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะชอบไปดูการกินของเขา ชอบเดินไปซอกเล็กซอกน้อยที่มีการกินนะคะนี่คือด้วยนิสัยอาจจะเป็นนิสัยของเขาเรียกว่าอะไรนะ นิสัยของหมออาหารมั้งชอบไปดูนะคะ ว่าเขากินกันยังไงเขาอยู่กันยังไงนะคะ ดีใจจังค่ะอาจารย์ไปสุราษฎร์เป็นคนสุราษฎร์เหรอคะอ๋อเป็นคนสุราษฎร์นะคะคุณพี่สมพรคุณพี่บำรุงนะคะ ชีวิตมีความสุขขอบพระคุณมากค่ะ พวกเราก็เหมือนกันนะ คือเราก็ต้องลุยเหมือนอย่างตัวอาจารย์เนาะ ไปไหนมาไหนก็กินอาหารให้เป็นเวลาเหมือนกันพวกเราก็เหมือนกันถูกไหมถ้าใครมียาก็กินยาให้ควบคู่กับเวลาอาหารตื่นเช้าเหมือนเดิมดื่มน้ำให้เพียงพอเหมือนเดิมอาหารการกินก็ต้องคุมเหมือนเดิมแต่เราได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศ นะคะเราได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศนี่ต่างหากค่ะที่เป็นความสุขที่แท้จริงอาหารเราเห็นตรงหน้าเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์ยังไม่รู้เลยว่าไอ้อะไรนะไอ้แมงดาตะกี้เนี่ยค่ะไข่แมงดาตะกี้เนี่ยอาจารย์ยังไม่รู้เลยว่าเขาเอาไป เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเอาไปทำอะไรทานนะคะอาจารย์คิดว่าแบบ ไปตักมันแล้วก็ทานเลยที่ไหนได้เขาบอกว่าต้องไปทำยำนะคะก็ต้องไปทำยำนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับความรู้เกี่ยวกับอาหารโรคไตที่อาจารย์เปิ้ลแนะนำต้านทานทุกเมนูยินดีค่ะ เห็นพวกเราชอบที่อาจารย์เปิ้ลสรุปตอนเป็นโพสต์เช้าๆอ่ะพวกเราเห็นไหมเดี๋ยวนี้อาจารย์เปิ้ลก็จะมีโพสต์ที่เป็นตัวหนังสือสั้นๆชอบแบบนั้นกันเนาะอาจารย์เปิ้ลเห็นเนาะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะทำให้ตอนเช้าๆอาจารย์เปิ้ลจะพยายามหาความรู้ที่แบบสั้นๆกระชับแล้วก็มาให้พวกเราดูตอนเช้าๆตื่นเช้ามาปึ้งอาหารกินได้อาหารกินไม่ได้มันไปเลยเนาะตื่นเช้ามาปุ๊บเมนูบำรุงไตเมนูทำร้ายไตไปเลยเนาะทุกคนง่ายดีเนาะแล้วเราก็ได้อ่านเลยได้แบบมีคนเตือนสติตอนเช้าเลยดีไหมเนาะดีไหมอาจารย์ก็ ดีใจนะที่พวกเราชอบนะคะ นี่นะคะเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของอาจารย์เปิ้ลนะคะเป็นเดือนสิงหาคมอาจารย์เกิดเดือนนี้แหละนะคะก็ได้เหมือนได้ทำงานตลอดเดือนแต่ได้เที่ยวด้วยนะคะวันที่24 24 25อาจารย์เปิ้ลจะไปพิษณุโลกนะคะไป บรรยายสร้างแรงบันดาลใจให้กับ นักศึกษามหาวิทยาลัยพิบูลสงครามพิษณุโลกนะคะอาจารย์ท่านก็เป็นแฟนเพจอาจารย์เปิ้ลนี่แหละนะคะก็เชิญอาจารย์เปิ้ลไปก็ถือโอกาสได้ไปเที่ยวพิษณุโลกด้วยนะคะ โอเคเป็นคนสุราษฎร์อยู่กทมโอเคนะคะอย่าลืมนะคะเวลามาเที่ยวเนี่ยดื่มด่ำบรรยากาศแต่ก็อย่าลืมเรื่อง อาหารเหมือนกันนะคะอย่าลืมเรื่อง ก็เรียกว่าอะไรนะอย่าลืมดูแลเรื่องอาหารเพราะว่าอาจารย์เปิ้ลเห็น หลายท่านนะคะ คือพอเป็นไตเนี่ย ทำทำหยุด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 ทำทำ เดี๋ยวดีเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวดีอย่างนี้ไม่เอานะคะไม่ได้นะคะเราต้อง ทำอาหารด้วยความเข้าใจมันจะยั่งยืนมันจะยั่งยืนคือเราก็ไม่ต้องการแค่ว่าไตดีขึ้นแล้วก็พอจบกันก็กลับไปกินเหมือนเดิมไม่ใช่นะคะคือเราก็ต้องอยู่เป็นแบบนี้แหละแต่ว่าเราไม่ได้อยู่แบบอยู่ทนไงเราอยู่ได้แบบนี้เรามีความสุขอย่าไปคิดว่าโอ้โหต้องทนกินแบบนี้ไปอีกนานแสนนานไหมคือถ้าใช้คำนี้ดูแบบดูไม่อยากจะไม่มีดูจะไม่มีความสุขจะไม่อยากทำไงแล้วทำไม่ได้นานด้วยแต่ถ้าเราบอกว่า อยู่แบบนี้อยู่ได้นะกินได้แบบนี้อยู่ได้กินได้คนไข้โอเคตัวเราโอเค แล้วเราไม่ต้องฟอกไตมันก็คือความสุขของชีวิตสุดๆแล้วอะไรได้อยู่กับลูกได้ทำงานที่รักได้เดินทางท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะก็พอแล้วนะอาจารย์ว่าจะไปคิดว่า โอ้โหแบบนี้ต้องกินแบบนี้ตลอดชีวิตเหรอวะมันคงไม่ไหวมั้งมันโน่นนี่นะมันมีอะไรเราหาเงินมาทำไมไม่กินอะไรก็ต้องก็เพราะเก่าก็เพราะเรากินแบบนี้ไงเราต้องเป็นแบบนี้เนาะเราต้องเปลี่ยนวิธีการคิดเนาะทำเมนูอาหารไต แบบใดบ้างคะคุณหญิงนะคะก็ อาจารย์สอนไปเยอะแยะมากมายเลยจ้ะที่รักไปดูเลยค่ะอาจารย์โพสต์วันละ 2-3 ครั้งเนาะ ไปดูเลยว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะก็ลองไปแกะดูนะคะหลักการก็คือโปรตีนตามระยะไตโซเดียมอยู่ที่กำหนดแล้วก็ระวังโพแทสเซียมฟอสฟอรัสเท่านั้นเองไต 3 B 4 5 ไม่ได้มีอะไรยากเกินไปกว่านี้แม่แดดสวยจังเลยเนาะ พวกเรานะคะแม่อยากให้มาอยู่ด้วยกันจริงๆนะคะแดดสวยนะคะ แดดสวยป้าจันไปไหนแล้วคะคุณยาย
เดินไป เดินไปนู่นครับ สามคนครับ
อ๋อเดินไปกับใครไปกับน้องนุช
จันจันสองจันแล้ว
อ๋อจันสองจันกับน้องนุชเดินไปเดินเล่น สรุปแล้วก็คือยังไม่รู้เลยนะคะว่าเขาชื่อว่าอะไรจริงๆนะคะภูมิเรียง ใช่ไหมคะภูมิเรียงนะคะ
บ้านภูมิเรียง
บ้านภูมิเรียงอำเภอไชยานะคะ บ้านภูมิเรียงอำเภอไชยา อากาศดี เป็นไงนะคะเป็นยังไงทุกคนนะคะทำเมนูอะไรบ้างดีใจจังอาจารย์ไปสุราษฎร์เดี๋ยวอาจารย์อ่านคอมเมนต์ก่อนนะ ชีวิตมีความสุขขอบพระคุณมากค่ะ นะคะ รู้จักแต่ไม่กล้าทานเนาะ บรรยากาศสวยมากโอเค สบายไหมทุกคนเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่า มันเย็นๆน่ะนะมันเย็นๆน่ะนะคะมันเย็นๆ เย็นๆอาจารย์เที่ยวเก่งใช่ไหมให้ดูวิวไปด้วยกันนี่นะคะ นี่โอ้โห เย็นจริงๆแหม่นานๆจะเห็นตัวเองมีความสุขแบบนี้นะคะนานๆด้วยนะนานๆแต่เดี๋ยวนี้มีทุกวันนะคะ เดี๋ยวนี้มีทุกวันมาอยู่กับพวกเราเนี่ยมีทุกวันคืออาจารย์เปิ้ลทำงานกับพวกเราอาจารย์จะบอกเลยว่าอาจารย์มีกำลังใจนะคะแล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ากับคนอื่นอันนี้ มันเป็นความสุขของมนุษย์ที่สุดก็คือการที่ว่าตัวเองอ่ะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าหรือมีความสำคัญกับคนอื่นนะทุกคนพวกรู้ไหมว่าพวกเราอ่ะทำให้อาจารย์มีความสุข ทำให้อาจารย์มองเห็นว่าตัวอาจารย์จะมีคุณค่าสำหรับคนอื่นตื่นเช้ามานี่แบบโอ้โหทำไมฉันนี่แบบ มีคนรักเยอะจังเลยอะไรเงี้ยทำไมฉันรู้สึกว่าฉันสอนอะไรไปหรือว่าฉันโพสอะไรออกไปฉันเอาความรู้อะไรออกไปสอนไปรู้สึกมีคนชอบคนได้ประโยชน์ มันบอกไม่ถูกนะคะมันเป็นความสุขเหนือเงินอะทุกคนมันเมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นะเมื่อก่อนก็สอนในโรงพยาบาลก็คิดว่าเราช่วยคนไข้ได้2 คน 3 คนก็ดีใจแล้ว แต่เดี๋ยวนี้นะคะโอ้โหมีคนมาขอบคุณอาจารย์ทุกวันนะคะ อาจารย์ดีใจมากนะคะมันเป็นความสุขที่บอกไม่ถูกเลยนะคะจึงบอกว่าคนที่ควรขอบคุณนะไม่ใช่ตัวอาจารย์หรอกค่ะอาจารย์จะต้องขอบคุณพวกเรานะคะทำให้อาจารย์มีวันนี้นะคะทำให้อาจารย์มีวันนี้ว่าชีวิตฉันตัดสินใจไม่ผิดเลยที่ฉันได้ลาออกจากราชการมาตอบแทนบุญคุณแผ่นดินมาตั้ง27 ปีละ ฉันก็มาตอบแทนประชาชนของฉันนะคะเท่าที่ฉันทำได้นะคะเป็นแสงสว่างดวงเล็กๆแต่สองทุกวันเนาะ มันมีความสุขนะมันฟินยังไงก็ไม่รู้นะคะนั่งพูดท่ามกลางแบบลมถึงมันจะแดดมันก็ไม่ได้แดดร้อนนะคะมันเป็นลมพัดเย็นนะคะ เสื้อสวยขอบคุณมากค่ะนะคะสวัสดีค่ะคุณมาเรียมนะคะเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยอาจารย์เปิ้ลจะไลฟ์สดอาจารย์เปิ้ลมีอาหารใต้เยอะแยะเลยนะคะเดี๋ยวเรามาตีแผ่วิเคราะห์อาหารใต้กันที่อยู่ตรงหน้าอาจารย์เปิ้ลว่าพวกเรากินได้หรือไม่ได้เท่าไหร่ดีไหม นะอาจารย์เปิ้ลได้มาจากคุณพี่จันเขาให้มานะคือทานกลางวันแล้วเหลืออาจารย์เปิ้ลเลยก็เลยเก็บไว้นะคะก็เดี๋ยวตอนเย็นเราไปสอนกันนะคะ ฟังค่ะไตเบาหวานได้ค่ะเดี๋ยวตอนเย็นนะเจอกันเพราะว่าตอนนี้ก็มากินบรรยากาศก่อนนะคะอดไม่ได้ค่ะเห็นแบบบรรยากาศดีๆก็อยากให้พวกเราได้ดื่มด่ำไปด้วยนะคะเดี๋ยวไปเขื่อนเชี่ยวหลานกันพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวไลฟ์สดตอนเช้าๆให้ดูด้วยแหมช่วงนี้นะคืนนี้เดี๋ยวสอนเกี่ยวกับเรื่องอาหารโรคไตของภาคใต้ นะคะอาหารโรคไตกับอาหารภาคใต้คืนนี้นะแล้วตื่นเช้ามาอาจารย์จะไปเขื่อนเชี่ยวหลานก็เดี๋ยวจะพาพวกเราชื่นชมบรรยากาศเย็นๆนะคะ อากาศสบายๆกับเขื่อนเชี่ยวหลานแล้วก็กับคุณยายกับ เพื่อนวินะคะแล้วก็กับน้องแป้งนะคะ ฟ้ากำหนดมาให้เรามาพบกันนะคะได้มาช่วยเหลือกันใช่ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณจริงๆสำหรับทุกๆอย่างนะคะก็ไม่รู้จะหาคำไหนมาบอกพวกเรานะคะแฟนเพจของอาจารย์เปิ้ลจะ 60,000 ท่านแล้วนะคะ อาจารย์ดีใจนะคะที่แบบ มีคนสนใจให้ความสนใจเกี่ยวกับสิ่งที่อาจารย์สอนแม้จะเป็นคนกลุ่มเล็กๆนะคะอาจารย์ก็เชื่อว่ายังมีคนที่มีปัญหานี้อยู่อีกเยอะมากมายที่เขารอความรู้ง่ายๆฉบับประชาชนอย่างที่อาจารย์สอนนี่แหละอันนี้ก็คือสิ่งที่อาจารย์คิดแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองเสมอมาซึ่งมันก็เป็นจริงๆนะคะพวกเราก็เหมือนกันพวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะคนที่แชร์นะคะคนที่แชร์ความรู้อาจารย์ออกไปเนี่ยอาจารย์บอกเลยนะคะว่าพวกคุณเนี่ยทำบุญมากๆเลยทำบุญร่วมกับอาจารย์นะคะมันก็จะส่งผลให้ตัวของคุณเนี่ยได้รับ ผลบุญนั้นด้วยเพราะว่าความรู้ที่คุณส่งออกไปโดยที่คุณบอกคุณอาจจะแชร์ไว้เก็บเองก็ได้นะแต่ว่ามีคนมาเปิดอ่านนะคะแล้วก็เข้ามาจากแฟนเพจ1คน จนตอนนี้ก็จะ 60,000แล้วนะคะเหลือไม่กี่คนก็จะครบ 60,000 ท่านแล้วนะคะก็ ขอบคุณพวกเรา ที่ทำให้เรามาได้มาเจอกันนะคะมะม่วงหาวมะนาวโหไม่ได้เลยนะคะไต 3B 4 5 มะม่วงหาวมะนาวโหไม่ได้เลยเป็นอาหารที่มีโพแทสเซียมสูง นะคะเป็นผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงเขามีวิตามินซีสูงใช่ค่ะมันคนละประโยชน์กันแต่ว่าสำหรับไตระยะ 3B 4 5 กับคนไข้ฟอกไตล้างไตแล้วเนี่ยก็ต้องระวังเกลือแร่ที่ชื่อว่าโพแทสเซียมเพราะฉะนั้นมะม่วงหาวมะนาวโห ไม่เอานะคะพรุ่งนี้อาจารย์ก็อาจจะมาสรุปให้ก็ได้เนาะว่า มะม่วงหาวมะนาวโหอินทผลัมนะคะ แล้วก็อะไรอีกนะ ที่คนไทยที่พวกเราถามกันเยอะๆจะเอามาสรุปตอนเช้าก็ได้ว่า กินไม่ได้แต่มีสิ่งที่กินได้ตั้งหลายอย่างนะคะเราเขาเรียกว่าเรามักคิดว่ามีแต่อะไรที่กินไม่ได้แต่จริงๆแล้วเราต้องคิดว่ามีอะไรที่กินได้ตั้งหลายอย่างนะคะ น้องแอนนี่บอกว่าเมื่อวานเจาะเลือดแล้วผลออกมาดีทุกตัวค่าไตดีขึ้นเย่ขอบคุณมากนะลูกเก่งมากๆเลยนะคะดีใจด้วยนะคะน้องแอนนี่นี่ เป็น แฟนคลับของอาหารเบนโตะอาจารย์เปิ้ลเลยนะคะเนี่ยคนนี้กินอาหารโรคไตพร้อมบริโภคของอาจารย์แล้วดีขึ้น น้องแอนนี่เขาเรียกว่าเขามีทัศนคติที่ดีกับอาหารเป็นยาของอาจารย์ พอเขามีทัศนคติที่ดีหมายความว่าเขารู้สึกว่าอาหารของอาจารย์เนี่ยจะต้องช่วยเขา ห้ามให้ค่าไตเขาดีขึ้น เขาก็มีความเขาเรียกว่าไงนะกินด้วยความ เต็มใจรับประทานด้วยความเต็มใจพอน้องแอนนี่รับประทานด้วยความเต็มใจด้วยแล้วก็แบบชื่อเห็นคุณค่าของอาหารของอาจารย์สุดท้ายบอกแล้วว่าอาหารของอาจารย์เป็นยาน้องแอนนี่ก็ดีขึ้นอันนี้อาจารย์เปิ้ลดีใจด้วยนะคะไม่รู้เป็นน้องหรือเป็นพี่แหละแต่อาจารย์ก็ ขอแสดงความดีใจด้วยหนูเก่งมากๆเลยนะคะเพราะว่าหนูนั่นแหละเป็นหมอรักษาตัวหนูเองอาหารของอาจารย์ก็เป็นยาไงแต่หนูเป็นคนจัดอาหารกินเองกินเช้ากินกลางวันกินเย็นเสริมขนมโน่นนี่นั่นแล้วก็ติดตามไลฟ์สดอาจารย์ทุกวันให้เขาเรียกว่าอะไรนะให้ดาวอาจารย์บ่อยด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยดาวก็เป็นเงินนะใช่ไหมติ๊ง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 ที่หนูให้ทุกวันอะนะคะ เนาะเที่ยวให้สนุกเดินทางปลอดภัยขอบคุณมากๆค่ะคุณพี่สุจินดาให้ดาวอาจารย์ขอบคุณมากๆค่ะมะขามป้อมก็ไม่ได้ค่ะคุณพี่สายทองเยี่ยมมากค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาสรุปให้กันเนาะนะคะแม่ไม่อยากจากเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวตอนเย็นก็ต้องเจอกันเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันนะคะ ขอให้อาจารย์เปิ้ลมาถึงพังงาภูเก็ตดูพระอาทิตย์แหลมพรหมเทพนะคะน้ำทะเลสีเขียวมรกตมันไกลไหมอะคะอาจารย์อยู่แค่2 วันเองนะคะวันนี้อยู่ที่สุราษฎร์เมื่อคืนไม่ได้นอนเลยนะคะแล้วก็มานอนบ้านคุณพี่เขาที่อำเภอไชยาเนี่ยค่ะงีบหนึ่งแล้วก็ตอนเย็นเดี๋ยวไปนอนพักที่ วิลล่าชื่ออนันตราอมันตราหรืออนันตราอยู่ที่ตัวเมืองอำเภอสุราษฎร์ไอ้ตัวเมืองอำเภอเมืองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปล่องเรือแถวๆนั้นเขาบอกว่ามีแบบโรงแรมให้มีล่องเรือด้วยนะคะอาจจะไปล่องเรือแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าก็จะไปเขื่อนเชี่ยวหลานทุกคนนะคะแหมดูหน้าตาตัวเองก็สดใสนะคะดูพวกเราขอให้อาจารย์เที่ยวให้สะดวกทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณสำหรับการอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ทุกๆอย่างขอบคุณสำหรับความรักในตัวอาจารย์แล้วก็ทีมงานของอาจารย์ทุกๆคนนะคะผิดพลาดพลั้งไปใดๆนะคะไม่โทษใครเลยนะคะอาจารย์เปิ้ลขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียวนะคะส่งช้าส่งยากส่งไม่ดีส่งเสียโน่นนี่นั่นอาจารย์รับผิดพลาดแต่เพียงผู้เดียวนะคะแล้วก็อาจารย์ยินดีเคลมให้ทุกกรณีไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะคะ มันไม่ได้มีเหตุอะไรหรอกนะคะทุกคนก็อยากให้ ดีที่สุดนั่นแหละแต่ว่าถ้ามันเกิดความผิดพลาด อาจารย์เปิ้ลรับผิดชอบเองเพราะนี่เป็นแบรนด์ของอาจารย์เองนะคะขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็ย้ำไทยนี้ก็คือคุณคือหมอรักษาตัวเองบ้านของคุณเป็นโรงพยาบาลอาหารของคุณก็เป็นยานะคะลาทุกคนไปก่อนนะแต่ต้องไม่ลืมนะคะทุกคนค่ะกินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะขอบคุณนะคะน้ององุ่นขอบคุณนะคะคุณเรนูนะคะคุณพี่สุจินดาน้องเอนนี่นะคะเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันนะจ๊ะที่รักบ๊ายบายค่ะ ขอบพระคุณค่ะพี่หมูนี่นะคะอาจารย์เปิ้ลอยากให้พวกเราฝากติดตามเพจพี่หมูนะคะพี่หมูสอนดีมากนะคะเกี่ยวกับความรู้คุณค่าออนไลน์เนี่ยเป็นเกี่ยวกับ เขาเรียกว่านะสูงวัยอ่ะสูงวัยแล้วมันมีความสุขอะไรเกี่ยวกับเรื่องสมาธิอ่ะแล้วก็เพลงเพราะๆแล้วก็มีเขาเรียกว่าเนื้อหาคอนเทนต์ความเนื้อหาดีๆที่อ่านแล้วสบายใจอาจารย์เปิ้ลชอบนะคะเนี่ยเพจของพี่หมูนะคะความรู้คู่คุณค่าออนไลน์โดยครูหมูเนี่ยพี่หมูนี่เป็นแฟนเพจตั้งแต่แรกๆของอาจารย์เลยนะคะก็ฝากไปติดตามด้วยแล้วคุณจะชอบแล้วคุณก็จะรักพี่หมูเลยนะคะวัย60กว่าปีไม่กล้าพูดว่า60เท่าไหร่67หรือเปล่าคะพี่หมูค่ะดูยังสาวอยู่เลยนะคะแต่มีทัศนคติที่ดีต่อการใช้ชีวิตแล้วก็มีการส่งต่อสื่อสารออกมาใน คือดูแล้วสบายใจดูคลิปสั้นๆของพี่หมูสบายใจดูตัวหนังสือดูภาพดู ข้อความของพี่หมูแล้วอาจารย์สบายใจนะคะฝากพวกเราไปติดตามครูหมูด้วยนะคะบ๊ายบายจ้าค่ะทุกคนนะคะขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันตอนเย็นเจอกันอีกนะคะเดี๋ยวจะมาสอนอาหารไตบ๊ายบาย สวยนะข้างหลังนี่ท้องฟ้าแจ่มใส บ๊ายบายค่ะทุกคน